สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มมารีวิวนะคะ Thor Pro นะคะ ออกมารัวๆเลยนะคะไปใช้ช่วงนี้นะคะรีวิวไม่ทันกันเลยทีเดียวเลยค่ะก็โอเคเดี๋ยวหยิบยกไอ้ตัวเล็กๆที่แบบมันมาก่อนหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนละกันเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจของหลายคนเลยนะคะอันนี้กล่องนะคะต้องบอกก่อนว่าตัวที่ฟิล์มได้มาเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น prototype นะคะเป็นตัว prototype เท่านั้นเองก็ คือมันจะผลิตออกก่อนตัวจริงที่จำหน่ายนะคะมันเป็นเหมือนตัวทดสอบอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ตัวจริงนะคะน่าจะ เริ่มทำขายจริงๆก็ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภานี้นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่1นะคะก็1กุมภานะคะก็อีกประมาณ10กว่าวันนะช่วงนี้เขามีการหยุดปีใหม่จีนนะคะ ก็มีไอตัว prototype เนี่ยเขาทำออกมาหลายตัวนะคะแต่ว่าก็ถือไว้ว่าแบบให้ฟิล์ม <laughs> รีวิวแล้วกันนะคะก็ตัวนี้ก็ได้มาในราคา ที่แบบไม่รู้ว่าจะเท่าตัวที่ขายจริงหรือเปล่านะคะก็อาจจะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาเหมือนเขาคิดเต็มทุกครั้งแหละประมาณนั้นแต่ว่าอุปกรณ์ในกล่องนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะตัว prototype คู่มือน่าจะยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ฟิล์มสั่งมานานแล้วแต่ว่าคือของมันล่าช้านะคะก็เลยแบบโอ้20 กว่าวันเลยอะไม่รู้ว่าตัวจริงเขาทำออกมาแบบเป็นแบบไหนนะคะไม่ได้ยังไปได้ไปดูรีวิวช่องอื่นนะคะ ก็ prototype ก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะสำหรับตัวนี้โอเคนะคะมาดูนะตัวไฟฉายนะคะวิ่ง หนักนะคะหนัก <laughs> หนักข้อมือนะคะ กี่กรัมวะเดี๋ยวแบบสักครู่นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหลอดรอบๆเนี่ย XPL HD นะคะ XPL HD 2 4 6 8 ทั้งหมด 8 หลอดนะคะตัวที่เราเห็นนะคะ XPL HD มีทั้งหมด 8 หลอดเดี๋ยวฟิล์มจะขอเปิด ไปเว็บไซต์นิดนึงนะคะ หน้าเว็บไซต์นิดนึง นะคะก็ คือตัวนี้นะคะราคานะคะเขาก็จะอยู่ที่395 เหรียญนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราคุมดูนิดนึง ราคาหน้าเว็บนะคะ395เหรียญอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะคะราคาขายจริงลดได้นิดหน่อยนะคะจากตรงนี้ราวๆประมาณได้ส่วนลดมาเนาะประมาณ 20% ซื้อผ่านฟิล์มเลยนะคะไม่ต้องซื้อผ่านเว็บแล้วนะคะ หน้าเว็บนะคะเข้าไปที่ lumintoplighting.com จะอัปเดตไวที่สุดนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีรูปมีรายละเอียดลงนะคะ อันนี้คือรายละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงน้ำหนักนะคะ เขาเขียนว่า6น้ำหนัก 628 กรัมนะคะ 628 กรัม มันไม่รวมแบตเตอรี่นะคะ ไม่รวมแบตเตอรี่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ หนักนะคะ เวลาฟิล์มถือนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ที่เขาให้มานะคะ เราสามารถที่จะใส่ตัวที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีแบบที่เขาประยุกต์แบบถักสายถักอะไรแล้วแบบช่วยถือนะคะ ก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ ก็จะมีตัวนี้ร้อย O-ring แล้วก็ตรงนี้แบบมันก็มีตัวแบบช่วยในการร้อยนะคะ คิดว่าถ้าเป็นกล่องจริงเขาอาจจะมีสายมาให้อีกนะคะไหมไม่รู้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น prototype เลยนะคะอ่ะร่องระบายความร้อนนะคะ ค่อนข้างที่จะลึกนะคะ รูปทรงฟิล์มว่าเท่มากๆนะคะ เท่นะคะ หน้าตาอย่างนี้นะคะ ที่หนัก นะคะ อ่ะแล้วก็ตัวนะคะสเปกนะคะ เขาบอกว่า max อยู่ที่ 12,600 lumens นะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ 12,600 lumens แล้วก็ output นะคะ ให้ดู output นะคะ จะมีเขียนคำว่า LED นะคะ LED ก็คือ XPL HD LEP ก็คือ LEP นะคะ Combo ก็คือLED แบบ Combo ก็คือขอ combine LEP and LED together นะคะ เปิดพร้อมกันนะคะ Moonlight นะคะ ก็ ถ้าเป็น LED จะได้อยู่ที่2ลูเมนนะคะ โหมด High นะคะ Turbo นะคะ ถ้าเป็นXPL HD นะคะ เราจะ run time ได้ 12,100 ลูเมนส์ค่ะ ก็น่าจะประมาณ 12,000 12,500 ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น LEP 300 ลูเมนนะคะ อย่างที่บอกก็คือพอมันเป็นตัวพุ่งนะคะ มันไม่ได้แบบลูเมนส์มันจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้า combine นะคะ ก็จะอยู่ 12,600 ลูเมนนะคะ มาดูตาราง runtime นะคะ ตัวนี้ runtime นะคะ runtime เนี่ย LED นะคะ ก็คือ XPL HD นะคะ หน้าเว็บเขาไม่ได้เขียนนะคะ ว่ามันเป็นหลอดอะไร แต่ว่าอันนี้ฟิล์มอ่านจาก ปกติเขาจะต้องส่งให้ทางฝรั่งก่อนนะคะ ที่เป็นข้อมูลต่างๆนะคะ ให้ทางฝั่งฝรั่งรีวิวก่อนนะคะ ก็ LED นะคะมันจะได้ 90 วันนะคะ ในโหมด Moonlight นะคะ แล้วก็ 30 ชั่วโมงในโหมด Low Medium ใน 7 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โหมด High นะคะ4 ชั่วโมงบวก 1น่าจะ 1 <laughs> ไอตรงนี้ข้างหน้านะคะ มันน่าจะเป็นแบบเทอร์โบนะคะ ก็อยู่ประมาณ 1 นาทีนะคะ แล้วก็บวกพอมัน drop ไปก็ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงอะไรนะคะ เออไม่ใช่สีตัวนี้ High นะคะ High sorry High นะคะ High นะคะ ก็ run time ได้ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเป็นเทอร์โบนะคะ อยู่ที่ 45 วินะคะ เอ ไม่น่าจะใช่ละค่ะ เพราะว่า ฟิล์มเปิดไปลองแสงแล้ว XPL HD นะมันไม่ได้ drop แบบ นะไม่เกินนาทีขนาดนั้นนะคะ มันได้นาน คือมันค่อยๆแบบไต่ระดับจนที่แบบน่าตกใจที่ว่าเอ้ยมัน drop แสงตอนไหนนะคะ ก็คือมันน่าจะแบบเป็นนาทีอยู่นะ แล้วก็บวกประมาณ4ชั่วโมงนะคะ อ่ะส่วน combo นะคะ ถ้าเกิดว่า เปิด2หลอดนะคะ แน่นอนนะคะ ระยะของ เทอร์โบนะคะ มันจะลดลงนะคะ โทษทีนะคะ เทอร์โบเนี่ยมันจะต้อง ลดลงแน่นอนนะคะ เราทำอะไรของเราเนี่ย นี่นะคะเนื่องจากคู่มือเขาไม่มีนะคะ เดี๋ยวฟิล์มเปิดหน้าเว็บไซต์ให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะก็ สเปคตามหน้าเว็บไซต์ lumintoplighting.com เลยนะคะทุกคนนะคะ ค่า intensity นะคะ ถ้าเป็น LED นะคะ 57,800 CD นะคะ ค่า intensity แล้วก็ถ้าเป็น LEP 426,200 CD นะคะ ระยะทางนะจะเป็นสำคัญเลยก็คือถ้าเป็น LED อย่างเดียวนะคะ ก็อยู่ที่ 480 เมตรนะคะ 480 เมตร แต่ว่าระยะทางที่ฟิล์มไปส่องนะคะ มันก็ทำได้ประมาณนี้จริงๆนะคะ ประมาณ 400-500 เมตรได้นะคะ ส่วน LEP นะคะ ก็ระยะทาง 1,300 meter นะคะ ค่อนข้างไกลนะ 1,300 เมตร 1.3 กิโลเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ฟิล์มไปรีวิวก่อนแล้วนะคะ ไปถ่ายแสงก่อนแล้วนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น LVP นะคะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็น XPL HD นะคะ กำลังนะคะ power 84 8 86.4 วัตต์นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่สามารถที่จะใช้ 1-4 ก้อนนะคะ แบตเตอรี่นะคะ Bottom top unprotect max length 67 มิลนะคะ ความสูงของตัวฐานจะไม่เกิน 67 มิลนะคะ ก็คือ แบตเตอรี่ธรรมดาหัวนูนนะคะ ที่ไม่ได้เสริมวงจรนะคะ ต้องย้ำนะคะ ไม่เสริมวงจรนะคะ ต้องเป็นแบตเตอรี่ธรรมดานะคะ Rechargeable นะคะ ก็คือมันชาร์จได้นะคะ ในตัวนะคะ Hitch บอกก่อนเลยว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะคะ ชาร์จในตัวได้ด้วยนะคะ Max Charging นะคะ กระแสเนี่ยรองรับได้ถึง 4 แอมป์เลยแบบปุ๊ดปาดปุ๊ดปาดเร็วนะคะ เร็วกว่าเราไปเอาแบตไปใส่ที่ชาร์จแบตอีกนะคะ Recharge นะคะ โหมด power bank ก็มีนะคะ Max Recharge อยู่ที่ 3 แอมป์นะคะ มีวงจรป้องกันนะคะ การใส่แบตเตอรี่กลับด้านด้วยนะคะ แล้วก็มีชาร์จการใช้งานนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวฟิล์มอธิบายคร่าวๆให้แล้วกันนะคะ ว่ามันจะใช้งานแบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวไฟฉายกันต่อนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ เวลาที่เรามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะคะ มันจะมีไฟติดนะคะ แต่ว่า เห็นไหมคะว่ามันมีสองสีด้วยนะคะ มีสีเขียวกับน้ำเงินนะคะ เราสามารถที่จะกดปิดได้นะคะ turn off by 7 click for backlight นะคะfor backlit 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ ปิดไปแล้วนะคะ โอเค now turn off already โอเค แต่ขอเปิดไว้ก่อนละกันชอบแบบมีแสง 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค อันนี้คือการปิดเปิดไฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบสายชาร์จนิดนึงนะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ หยิบสายชาร์จก่อน แต่ว่าลืมเอาแบบตัวที่มันชาร์จไวมานะคะ โอเค ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ เวลาที่เราเปิดใช้นะ เราก็เปิดด้านบนนะคะ ทุกคน ด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็น positive side นะคะ ไม่มีสปริงนะคะ แต่ว่ามันจะมีการแบบ เป็น copper plate อะไรอยู่ประมาณนั้นนะคะ เพื่อให้กระแสไฟเดินได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ฟิล์มใส่แบตเตอรี่ทั้งหมด 4 ก้อนเข้าไปนะคะ เป็นความยาวปกติเลยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ฟิล์มเอา Samsung 30Q ออกมารีวิวนะคะ เป็น Samsung 30Q นะคะ ก็เป็นกระแสเท่ากันนะคะ แต่ว่าคืออาจจะ spot หัวเล็ก นูนเล็กนูนใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่าอย่าให้มันเกิน 67 มิลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังไงต่อนะคะ ดูสิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ เราจะเปิดท้ายออกมา เปิดท้ายไขของ แผ่นนี่เราจะเห็นนะคะ คุ้นเคยใช่ไหมใน Lumintop พวก GT ตระกูลแบบ ตัวอื่นนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ควรลอกออกนะคะ เอ้าทำไมมีคราบน้ำมันนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ มี รองรับนะคะ PD T point T.0 and QC T.0 นะคะ PD 3.0 QC 3.0 ตรงนี้คือจุดที่เราชาร์จเข้านะคะ max 4 amp อ่ะ เดี๋ยวให้ คือฟิล์มไม่ได้เอาแบบที่ชาร์จเร็วลงมาด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เตรียมการไม่ดีแล้วนะคะ อ่ะ เราก็จะชาร์จ ว้าว ชาร์จไปแบบนี้นะคะ ของตก เนี่ยค่ะ พอเราชาร์จไปนะคะ มันก็จะมีเห็นไหม ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรา เอาออก <laughs> sorry sorry I'm forgetting ดันทะลึ่งจอติดอีกต่างหากนะคะ เริ่มต้อง sorry เสียใจจริงๆนะคะ ใส่ไว้ก่อน เรา ใส่ถ่านไว้แล้วนะคะ เราจะเสียบใหม่อีกทีนะคะ เทรนตอนนี้แบตของฟิล์มมี 96% นะคะ แล้วก็ นะคะ มันจะขึ้นกระแสชาร์จปัจจุบันนะ แต่ไอ้สายฟิล์มเนี่ยมันช้าเหลือเกินนะ มันช้าเหลือเกิน มัน 0.3 แอมป์นะคะ ตอนนี้ก็คือ ไม่ มันบอกว่าขึ้นเร็วแต่ว่าแบบ ช้ามากนะคะ ก็เลยโอเค ตอนนี้นะคะ เราจะชาร์จเข้าไปใหม่นะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ เอ๊ะ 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 ทำไมยังไม่เร็ว ก็ยัง 0.3 แอมป์อยู่อีกหรือ 0.4 แอมป์ B in นะคะ คืออะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ 4.1 อ๋อ โอเค โอเค ก็คือตอนนี้ คือแบบเขาเรียกอะไรนะ แบตเตอรี่นะคะ ถ้าแบบฟิล์มเข้าใจไม่ผิดนะ คือแบตเตอรี่อ่ะมันจะเต็มแล้วนะคะ มันก็เลย control แบบ current นะคะ ไว้นะคะ ไม่ให้แบบ มันสูง เอาแต่นี้ก็เริ่ม2แล้วนะ 2.0 นะคะ แต่ก็ยัง control current ไว้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ลองมาหลายๆตัวที่มีระบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้แบบให้เรา ชาร์จเร็วมากนะคะ เมื่อแบตใกล้เต็มนะคะ ตอนนี้ 2 แอมป์นะคะ 2 แอมป์นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเรา เอาออกล่ะ จ่ายเป็น power bank ได้นะคะ ก็คือ นี่ นะคะ max discharge ได้นะคะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวฟิล์มจะ ปลดนะคะ ฉุกเฉินนะคะ ขออนุญาตใช้แบบฉุกเฉินนะ ขึ้นชาร์จด่วนด้วยนะคะ ทุกคน หน้าจอฟิล์มนะคะ quick charge นะคะ ตรงนี้นะคะ ถือว่าตัวนี้ก็เป็น อะไรที่อเนกประสงค์นิดนึงนะคะก็ นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ชาร์จเข้าชาร์จออก แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ เอา 94% นะคะ ก็ ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะคะ ก็คือซื้อแค่แบตเตอรี่มาใส่แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่า ตัว Lumintop เขาไม่ได้ทำแบต เท่าไหร่นะคะ เขาไม่ได้เน้นทำแบตเตอรี่มาพร้อมตัวไฟฉายเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อแยกดีกว่านะคะ โอเค น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักนะคะ คือข้อเสียที่ฟิล์มเห็นนะคะ ก็คือน้ำหนักมากจริงนะคะ แต่มันย่อส่วนลงมาจากตัวไฟฉายที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ ให้ถืออยู่ในมือนะคะ แล้วเราก็อาจจะประยุกต์หาอะไรที่ ทำเป็นตัวที่แบบว่าเราสามารถที่จะพกพาออกไปข้างนอกนะคะอ่ะโอเค ก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะคะคร่าวๆนะคะ ก็คือ from off นะคะ กด1ครั้ง1คลิกนะคะ เป็นการที่เราแบบว่าเราเปิดแสงนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือ from off เนี่ยขออนุญาตหมุนไปแบบให้มันเสมือนจริงนะคะ from off ปิด เปิด one click นะคะ แล้วกดค้าง hold แต่เท่าที่เห็นนะคะ แสงมันจะสั่นสั่นนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะคือแสงสั่นนะคะ น่าจะเป็นเรื่องปกติไหม วงจรนะคะ เหมือนมันไม่คงที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอใช้งานจริงมันแทบจะไม่ได้เห็นแบบแสงมันผิดปกติอะไรมากนะคะ เนื่องจากแบบมันอาจจะคือจ่ายไฟแบบไม่รู้นะคะ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ประมาณนั้น double click นะคะ มันจะเข้าสู่เทอร์โบทันทีนะคะ access to turbo by double click นะคะ แล้วตอนนี้นะคะมันเป็นการเปิดในโหมดที่เป็น XPL HD นะคะ8หลอดนะคะ change mode to change mode ก็คือ light source shipping นะคะ ในคู่มือก็คือ triple click 1 2 3อ้าว เมื่อกี้มันเป็นอันนี้ LP โอเค โอเค อันนี้คือเปิดแบบ combine นะคะนี่นึกว่าเราแบบ อันนี้เปิดแบบ XL HD นะคะ อันนี้คือ LEP อันนี้คือ combine นะคะ combine แล้วก็ อันนี้คือ XPL HD อันนี้คือ LEP นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะสลับโดยการกด 3 คลิกนั่นเองนะคะ แล้วเราจะเข้าโหมด Moonlight ก็คือ Hold on นะคะ มันก็จะเป็นการเข้า Moonlight แต่ว่าเราขอไปที่โหมดนี้แล้วกันนะคะ โหมด XPL HD นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบว่าเป็นโหมด Moon นะคะ กด Hold on นะคะ มันก็จะเข้า Moon นะคะ ประมาณนั้นนะคะ Moon ของมันก็น่าจะสว่างแล้วในที่มืดนะคะ four click for battery check from off 1 2 3 4 3 4 1 2 4.2 เดี๋ยวนะ 1 2 3 4อ่ะ ไปแล้วนะคะ เอามาอีกครั้งนะคะ four click for check battery check 1 2 3 4 เม้น1 2 3 4อ้าว 4.4 โวลต์นะโอเค มัน max อยู่ที่มัน max จะขออ่านข้อมูลคู่มือข้อมูลสักนิดนึงนะคะ มันก็ไม่ได้มีเขียนด้วยอ๋อนะคะ ก็ กระแสตอนนี้เพราะว่ามันใส่8หลอดน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ มันน่าจะผิดเพี้ยนหรือเปล่า <laughs> อันนี้ฟิล์มไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าตัวนี้คือแบตเตอรี่ฟิล์มมันเต็มเปี่ยมมากๆนะคะ 4.4 ได้ไงเนี่ยนะคะก็ เดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะคะ ก็ไม่ได้มีเขียนนะคะก็ น่าจะเป็นเพราะเรื่องใส่สีก้อนหรือเปล่าเดี๋ยวฟิล์มจะเอาไอตัว2ก้อนนะคะใส่ไปสักก้อนหนึ่งแล้วกันอ่ะเดี๋ยว try to push for only one battery อ้าวลืม อีกแล้วนะคะลืมอีกแล้วเราต้องเอาแบตขึ้นมาข้างหน้านะคะ Sorry I'm forgetting นะคะขอเอาออกนะคะ ชึ่ง ไปเลยนะคะท่อก็ทำได้แบบ พอดีนะคะไม่ได้เล็ก ไม่ได้ใหญ่ไปนะคะ พอเราใส่มันก็จะมีไฟกระพริบนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2โอเคมันเป็น 4.2 นะคะเมื่อเราใส่แบบเช็คแบบแต่นี้เหมือนมันปิดพ่วงขึ้นมาเฉยๆนะคะ แต่ but when I use for only one piece นะคะ โอเคก็เอ๊ะเหมือนกำลังมันลดลงหรือเปล่านะคะ น่าจะคิดไปเอง <laughs> น่าจะคิดไปเองนะคะก็ 4.2 โวลต์แหละนะคะ โอเคมันก็สามารถที่จะรันได้ตั้งแต่ 1-4 ก้อนนะคะเก็บหอมรอมริบนะคะมีน้อยซื้อถ่านน้อยไปก่อนนะคะแล้วค่อยแบบเพิ่มเป็น4ก้อนก็ได้นะคะแต่ถ้าเรา4ก้อนมันก็หนักกว่าใช่ไหมเฮ้ยพอมันเป็นก้อนเดียวนะคะเบามือขึ้นเยอะเลยนะคะใส่สัก2ก้อนนะคะสำหรับฟิล์มนะคะคนอื่นก็ออกไปข้างนอกนะคะก็ใส่4ก้อนไปเลยนะคะโอเคนะคะมาดูรีวิวแสงที่น่าสนใจกันนะคะตัวนี้แสงดีมากๆนะคะโอเค เราจะอธิบายเรื่องหลอดนะคะมันจะมี XPL HD LEP แล้วก็เป็น Combine ก็คือเปิดทั้ง2หลอดพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเฉพาะ XPL HD ก่อน อันนี้คือ แสงกว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด LEP อันนี้คือ LEP นะคะ เลเซอร์ ดับเบิลคลิก รู้สึกจะมีหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่คือเลเซอร์ค่ะ เป็น white laser เราจะเปิด combine เปิดพร้อมกัน3หลอด ลืมไปว่ามันปรับโหมดยังไง โอเค combine again รู้สึก combine นี้แบบแสงแปลกประหลาดมาก ทั้งพุ่งทั้งกว้าง อ๋อ กดค้างเพื่อไล่ระดับแสง อ่ะ มาที่ XBL HD กันอีกรอบหนึ่ง กดค้าง มาดูที่ LEP อันนี้คือต่ำสุด เทอร์โบ โอเค XBL HD Double click access to turbo ว้าว น่าซื้อนะเนี่ย สปิลก่อนนะคะ นี่คือ เทอร์โบ เทอร์โบเกน เราจะค้างไว้ก่อน จับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ จับไปจับกลางๆตัวไฟฉายแล้วก็ท่อนะคะ แม่ lumintop พักหลังนี่จัดการเทอร์โบได้ดีขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่า drop ไปหรือยังแต่สายตาเห็นคือแบบนิ่งมาก โอ้เหมือนถือดัมเบลเลยอะเมื่อยมาก หนักนิดนึงนะคะ ถือนานนักนะคะ อาจจะต้องแบบใช้สายห้อยแล้วล่ะ ลักษณะนี้ ไม่ drop เลยหรอ หรือว่าค่อยๆ drop เนี่ย ไม่ทันได้สังเกตเลย ไม่ทันแบบสังเกตไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราจะ อยู่ที่โหมด low นะคะ low mode กลางๆบ้าง แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว XBL HD นะ อ่ะ double click turbo โอเคแหละ มัน drop แหละเมื่อกี้ แต่ว่า มันเหมือนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเห็นไหมคะ ลากยาวลงมา turbo โอเค เราจะ change to LEP และนี่ก็คือ LEP นะคะ ขออนุญาตโฟกัสก่อน โอเค LEP double click นะคะ นี่ก็คือแรงสุดนะคะ ข้อเสียของมันคือตัวนี้หนักมากๆนะคะ สำหรับการ very แบบ heavy for hold by one hand นะคะ คมมากนะคะ แสงคมแบบ ปรี๊ดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปที่โล รู้สึกมันมีแค่2ระดับป่ะ เดี๋ยวไปดูแทงน้ำทางนั้นนะคะ เราจะเปิดเทอร์โบ เนี่ยค่ะ ความเข้มขั้นสุดยอดแล้วนะคะ โอเค เราไปดูที่ South Tower ตอนนั้นเลย ค่ะ ชัดเจนนะคะ ความคม คมมากจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด Combine This is Combine Light แสงอันนี้คือ normal mode double click to acceptable นะ combine ก็คือมันจะมีอีกจุดกลางๆด้วยนะคะ ทั้งกว้างทั้งพุ่งเป็นในตัวเดียวนะคะ ดูนะคะ แต่ว่า now มัน drop แล้วนะคะ For combine แบบ very heat heat very fast fasting มันร้อนเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์มาก เท่าไหร่นะคะในสายตาตัวเองนะคะ ความเจ๋งมันคือระบบไฟสองระบบตอนนี้ร้อนนะคะ ร้อนนะคะเราเปิด combine turbo and now very heating อ่ะ หนักนะคะ ไปที่ XL HD LP Combine โอเค สวยงามนะคะ ราคาหลักหมื่นนะคะ ลดแล้วก็บวกลบประมาณ เอาหมื่นตั้งนะคะ บวกลบ1,000 2,000ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อุดหนุนให้มีคลิปต่อไปนะคะ สั่งซื้อนะคะ ให้เผื่อได้ทำคลิปต่อไปนะคะ